โอเคอยู่ใน รายการ
Immortal
Mortal โอเคอยู่ใน Minecraft
ค่ะ
1.8.4 ฮะ อะไรครับอะไร
Hardcore
อ๋อ Hardcore มาเล่น Hardcore เป็น
Hardcore
part ที่อ้าวไม่ใช่นี่
อ้าวเอากดผิด
Hardcore part 2 2 2 ไปเด็กเออ
อ่า
Channel
โอ้ดูแล้วนะเขาก่อนอ่ะ
ดูแล้วทำหนังฮะอาจจะไม่ค่อยดีนะเพราะเริ่มมา
ดิวกินเนื้อแกะดิบอ่ะมันเลยเพิ่มแค่หนึ่งขีดเอง hunger bar
จริงเห รอต้องทำอย่างนั้นด้วยเหรอ
ย่างมันนี่เผื่อมันจะเพิ่มเยอะขึ้น
จริงเหรอ
ลองเคยไปอ่านมาว่าเนื้อวัวดิบกับเนื้อวัวสุกอะเนื้อวัวสุกเพิ่มเยอะกว่า
เอา ลอง ต้องลอง
อ่ะ ก็ไป craft ไปนี่ก่อนนี่ไป craft เตาก่อน
แป๊บนึง ต้องลองมันต้องลองมันต้องลองมันต้องลอง
เออ อย่าลืมวิธีทำ charcoal ที่เราสอนแล้วนะ
ก็ใช้ไม้ไง
อ่ะแล้วทำไมเมื่อวานบอกไม่มี torch อ่ะเอาก่อนอ่ะอ้าวแต่เด้เด้เด้แต่เด้เด้เด้อย่างหินที่ดิว
ลืม
craft ของไม่ได้มันคือหิน andesite
คืออะไรไม่รู้จักอ่ะ
หินชนิดหนึ่งอะแต่ craft ของไม่ได้
มันทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันใช้สร้าง
อ้าว
block building อะ block building สร้างของ
อ๋อตอนนี้มีเท่าไหร่ละ คนดีเท่านี้แล้วเนาะ แต่ได้แล้ว
แต่เด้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 แต่เด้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 แต่เพลงนี้จะใช้เวลา fail นะฮะ
โอเค น่าจะพอแล้วเนาะ
พอก่อนไปพักก่อน
อีกสักช่อง
hunger bar ลดไปสามขีดละ
เมื่อ part แรกผมตั้งชื่อว่าอะไรนะเริ่มต้นชีวิตอันโหดร้าย
อ่า
มันโหดร้ายจริงๆแต่โชคดีแล้วไม่โหดร้ายแล้วเจอแกะเยอะ
อ่าเออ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 
แต่ถ้าเป็น 1.7 นี่ตายแน่นอนใช่ไหมมิ ไอ้วัวมีอยู่ ขออนุญาตเปลี่ยนเมาส์นะฮะขอแป๊บหนึ่ง ไม่ถนัด อ้าวแป๊บนึงอ่ะ
เอาดับดับ
โอเคฮะได้ละ โอเคนะ
อืม
มาครับอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอ่า
อ่า อ่า
อ่า ประหยัดพื้นที่เนาะบ้าน
อ่า
ไม้แปรรูปอยู่ไหนอะ
อ้าว
ไม้แปรรูป
อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องแฮะอ้าวแต่ได้ได้ได้
แล้ว ใช้โคตรเปลืองเลย
เอาเหอะไปตัดไม้ก่อน
ตัดไม้ต่อตัดไม้ต่อเฮ้ยเขาทำฟาร์มนี่หว่าลืม
เอาตัดตัดตัด อ้าวตัดให้ขาดเลยฉับฉับฉับ
ชับ คิดอะไรบอกกันก่อนมุกอะไรบอกกันก่อน โอเค เอาตัดให้ขาดเลย
ฉับฉับฉับ
ฉับฉับฉับ
เอ๊ะเราต้องใช้เชียร์ตัดไหมอะพวกใบไม้พวกอะไร
จริงเหรอ
อ้าวแต่ได้ได้ได้เดี๋ยวค่อยหา
ไม่มีเหล็ก อยากปั๊มได้ปั๊มไม่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารลดหลายขีดแล้วนะ
ไม่เป็นไรช่างมันเรายังไม่โตเลยหมี
ก็
เอาละเราอย่างนี้
ทำไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทำให้เยอะ
โอเค เดี๋ยวรอข้าวก่อนจะได้เลี้ยงวัวสักที
นั่นเหลือ4 หลอดนะเอา3 หลอดครึ่งนะ
กระจอก
เดี๋ยวเหอะวิ่งไม่ได้นะ ลืมเอาลืม
อ่ะดูก่อน ปุ๊บ ครับหมดเลยเหรอ
เอา กินมาแล้ว
เฮ้ยมันยากเลยด้วย
ก็เอา
ปุ๊บโอ้
เห็นว่าบอกแล้ว
เยอะแต่เสียฐานไม่ดีไม่ดี
เอาผ่านไม้ก็ยังบุญ
ไปละบ๊ายบาย ตุ๊กหาถ่านกันดีกว่าหาเหล็กหาทองหาเพชร ขุดต่อ ขุดต่อเลยนะ นี่เราจะขุดเป็นวงกลมนี้ ให้มันเล่นๆ
บันไดวนมางั้น
yes sir นี่ F Y แล้วเนี่ย Y แล้ว นี่ Y แล้ว อ้าวไม่บอกว่ะ
Y 38นี่ไง X Y Z มันรวมไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
อ้าวแต่นี่ไงเล็ก
อ้าว
ง่า
งอปักท้องปึ๊บงอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ใช่นับเลยเหรอ หก
6
เจ็ด แปด
8
อ้าวแปดอันเองอ่ะ
เอาเหอะอย่างนั้นก็ได้
อย่างนั้นก็ได้ ทาน
อ้าว
แต่ ไม่ใช่เซลล์นี่หว่า
เอาเจอแล้วอ่ะ
แล้วก็ดีแล้วสิ
คุณเจอปั๊บแม่
ดวงดีจริงๆ อ่ะขุดเลยเอาลืมนะ
ช่าง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปนับเล็กอีกแล้ว
โอเคเลยอีกแล้ว รวยทีเดียวเลย รวยกันเลยทีเดียวนะฮะ
นี่ไม่เก็บ EXP เยอะนะ
ทำไมอ่ะ
อยู่เน่าเพราะ EXP แปลว่ามันหมดอายุไม่ใช่เหรอ เฮ้ย Experience Point เอาแต่
มุกเหรอ
นั่นน่ะสิ
นี่ไง
ไดโอไลท์
เดโอล็อกฮะชื่อ L ใช่เหรอ เอาแต่
แล้วแต่
อะไรขุดต่อเรื่อยๆเฮ้ย
ยันเจียนปิด
อ้าว
ระวัง
แต่โอ้ยหาคอนี่หว่าลืม
ว้าย เอาเฮ้ยหนีดิ โอ้ยตีให้ตาย
เอ้าผมลืมอ่ะครับพี่น้องครับ เอาไงเราจะพร้อมไปหาเมื่อไหร่
เดี๋ยวค่อยให้เตรียมอุปกรณ์พร้อมก่อนไหมครับก่อนจะชักครับชุดหนังก่อน
รอก่อนเดี๋ยวก็ตรงนี้ปัดทองปัดไอหินตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาหาแม่มุมมันไต่ขึ้นมาได้ปะ
ได้ปิด
แต่
ใช้ดินปิดดิ
ได้อันนี้ใช้ดินปิดโอเค
เรียบร้อย
คืนอ้าวอ๋อทางนี้แต่แล้ว
เอาปิด แต่
แกฝากติดตาม channel เด็กchannel ด้วยนะฮะเนาะ
อืมฮึ
เติบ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 อยากปรับเป็น easy มากเลยตอนนี้
ปรับไม่ได้ใช่ไหมเอากินอะไรแถวหน้าบ้าน
เฮ้ยแกะเข้าไปเข้าไป
กินอะไรหน้าบ้าน
โอ้ไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้า
ไปเนื้อแกะถึงไหนแล้วเนี่ยสามอันกิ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 นเฮ้ยดิวกินเนื้อเน่าเชื่อเรา
สามอันลบ
กินเนื้อเน่าได้ถ้าอยู่นิ่งๆมันจะ hunger มันจะไม่ลดเชื่อเราดิอยู่นิ่งๆห้ามขยับกี่วิกี่วิ27 วิ
โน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 
ครึ่งนาทีเราไปหับค้าอะไรลอยเผาเหล็ก
โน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 
ถลุงไอ้เออเรียกว่าอะไร
อืมแล้วก็ยังไงหรอกเปลี่ยนไม้ก่อน อ้าว
อย่าลืมนะถ้าเราไม้อื่นมาครับภาคนี้ประตูมีหลายแบบนะอย่าลืมนะ
จริงเหรอ
1.8มีความอิสระ
เออใช่
อิสระในของเยอะขึ้น
โอเคแล้วเราจะไปทำอะไรดี
รอแป๊บ
โอเคหายแล้ว รอก่อน
อาหารหลักเนื้อเน่าเอาไหม กินแบบไม่ต้องขยับอะรอครึ่งนาทีไป
ตอนนี้รอข้าวอยู่เนี่ย
ดอกไม้ไปประดับหน้าบ้านนะ
ไม่เป็นไรไม่คิดว่าเขาจะอยู่ได้กี่ part
นี่หลาย part อยู่แล้วถ้าเราวางแผนกันดีๆ
จริงนะ เขาตายสามครั้ง
เนี่ยนักวางแผนเนี่ยนักวางแผนมันอยู่ข้างๆดิวเนี่ย
เก่งครับเก่ง
<laughs> เคยทำตายหลายรอบเลย
<laughs> มีทำตายหลายรอบเลยแต่ไม่ได้อัดนะตอนนั้นทำเล่นๆกันเนาะ
บอกให้ขุดปรากฏไม่ได้ เออ
อ่าแต่
อ๋อ
คนละสีไม่เป็นล่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่ดูบอกว่าชั้นสองเป็นหอดูดาวจะดูได้ไงอะไม่เอาชั้นสองเป็นหอ sniper เอาชั้นบนสุดเป็นหอดูดาวเหรอ
ได้ อย่างนี้ก็ได้
<laughs> หอดูดาวจะโง่คอไปดูจะเห็นไหมเนี่ย
เพราะตอนกลางคืนก็ต้องนอนอยู่ดี นี่สอง sniper เอ้ยตก
sniper ทำให้รอบคิดดิ สมัยก่อนเคยเล่น survival แล้วทำบ้านเป็นบ้านใหญ่ๆ
โอ้โอ้โอ้
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หรอก
โอ้ตก
เป็นแค่หอคอย sniper
ต้องขุดตรงนี้นะฮะสร้างบ้านก่อนสร้างบ้าน
เอา achievement
เออก็มีที่ขุดไม้อยู่อ้าว
ขวัญ
นี่นะหอดูดาว sniper ทำแค่สองชั้นนี่แหละพอละ เอากี่ชั้นดีมั้ย
ในทักในการเอาตัวรอดแบบเนี้ย
สามชั้นเลยนะ
เอาจริง เลยอ่ะเอ้ย จะปิดไว้เหรอมันหู skeleton มันยิงธนูไม่สูงมาก
ใช่เราก็ทำหลายชั้นไง
อ๋ออ๋อเดี๋ยวลืมทำบันไดแล้วน่ะ
ไปแล้วตุ๊บ
ไปทำบันไดก่อนไหม
เออลืม
อ้าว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 แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เออ
หาไม้หาไม้ ปึ๊บ ปึ๊บ
อ่า
พอ
อืม
โอ้แกะอีกแล้ว ขอสักตัวเถอะ
ขอบคุณค่ะ
นะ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 
เรียบร้อย
อีกสักตัวได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 เหอะ
ขออีกสักตัว
เดี๋ยวก็กลายเป็นหลายตัวหรอก
โอเคพอแล้ว
ไปประดับพุ่มดอกไม้หน่อยเรามีดอกไม้ทั้งที
เดี๋ยวค่อยทำสวน
อ๋อทำสวย
โอเค ขุดต่อเลยไหม
แล้วตรงนั้นนี่จะมันจะมืดแล้วนี่หว่า
พอ
อ่า
แล้วอ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย
ไม่รู้สิเดี๋ยวออกไปดูก็รู้
ดูจากไหน
ดูในคลิปที่เราอัดไง
อ๋อ
ช่างเถอะตอนนี้ทำบันไดก่อนรีบนอนด้วย
นอนเลยแล้วกันโอเคนะเดี๋ยวค่อยทำอะไร part หน้าแล้วกัน
อ่ะ
สำหรับวันนี้นะก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าวบ๊ายบายบ๊าย
บาย
บาย